วันหนึ่ง เขาไม่ไปส่งเขามีธุระ ดิฉันนั่งร้องไห้ที่โรงอาหารโรงพยาบาลคิดถึงลูกว่าป่านนี้ลูกคงคอยทานข้าวเหมือนประจำทุกวันเพราะชีวิตของดิฉันมันไม่ต่างอะไรจากแม่นกที่ออกไปหาเหยื่อแล้วลูกรอเหยื่ออยู่ที่บ้านที่รัง วันนั้นดิฉันกลับไปถึงบ้านตอนประมาณเกือบเที่ยงคืน ฝนตกหนักมากเขาไปส่งดิฉันปากซอยดิฉันก็วิ่งไปผ่าฝนรีบจะไปให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุด พอไปถึงบ้าน แม่ออกมารอที่หน้าบ้านว่า ลูกมึงหลับไปแล้วทำไมมึงถึงมาป่านนี้ ลูกคอยกินข้าวร้องไห้จนหลับ ดิฉันมองเห็นลูกที่หลับอยู่หน้าทีวี มันมีความรู้สึกเจ็บปวดหัวอกของคนเป็นแม่ ดิฉันอยากจะร้องไห้แต่กลัวแม่เห็น รีบเดินออกนอกประตูบ้าน ฝนมันตกหาใหญ่ ทันใดนั่นเองดิฉันก็ได้ยินเสียง คุณแดงวงโฮปเขาเชิญมาออกรายการทีวีที่ลูกเปิดทิ้งไว้เสียงเพลงมันดังแว่วมาจากทีวี มันช่างมัน เจ็บปวดซ้ำลงไปอีกดิฉันจำเสียงเพลงนั้นไม่มีวันลืม คุณแดงร้องเพลงนั้นออกมาจากทีวีวันนั้นมันเป็นบทเพลงที่กินใจดิฉันมาก หัวใจ แสนเหนื่อยหนัก เจ็บปวดนัก แทบขาดใจ เหตุไฉนถึงเกิดมาจน ถึงบ้านลูกก็ถาม ข้าวในจานที่สัญญาไว้ แม่บอกว่า จะหามาให้ แล้วทำไม ไม่มี เพลงนี้มันดังก้อง ดิฉันวิ่งออกไปนอกบ้านร้องไห้โฮออกมา วันนั้นเป็นวันที่หัวอกของคนเป็นแม่มันเจ็บปวดที่สุด ดิฉันคิดอย่างเดียวโทรไปบอกคุณสมเกียรติว่า เราอยู่อย่างนี้ไม่ได้ลูกอดข้าวบ่อยครั้ง ทำไมชีวิตเราถึงต้องเป็นเช่นนี้ คิดอย่างเดียวว่า เราจะต้องรวยให้เร็วที่สุดเราจะต้องหลุดหนี้ให้เร็วที่สุด วันนั้นออกจากโรงพยาบาลตัดสินใจ โทรหาเพื่อนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่าย สิ่งเดียวที่เราทั้งสองตกลงกันว่าธุรกิจเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากสิ่งตรงนี้ไปได้คือธุรกิจเครือข่าย จากอดีต เครือข่ายไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้วันนั้นเรามาคิด ต่อไปนี้เราต้องหาธุรกิจเครือข่ายทำเพราะสิ่งที่เหลืออยู่ในเราก็คือความสวยงามของเครือข่าย มันเป็นธุรกิจเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้คนจนๆอย่างเรารวยได้ มันเป็นธุรกิจเดียวเท่านั้นที่ลงทุนแค่หลักร้อยหลักพันแต่สามารถมีรายได้เป็นล้านได้ มันเป็นธุรกิจเดียว สำหรับคนจนหัวใจนักสู้ทั้งหลาย วันนี้เรามีความฝันเรามีเป้าหมาย แต่เราขาดเครื่องมือวันนั้นเราทั้งสองคนเดินไปฟังแผนการตลาดที่โรงแรมไดอิชิหาดใหญ่ วันที่บริษัท joinAndCoin ไปเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 45 เราทั้งสองคนตัดสินใจทำแล้วก็เห็นโอกาสตื่นเต้นกับสรรพคุณสินค้าตื่นเต้นกับแผนการตลาดใจคิดอย่างเดียวว่า เราทำได้วันนั้นไปฟังด้วยความเปิดใจไปหาโอกาสด้วยตัวเอง upline ไม่ต้องโทรเชิญ upline ไม่ต้องไปรับที่บ้านแต่เราไปเพราะความต้องการเปิดใจไปจากบ้านหลังจากเห็นแผนการตลาดดูแล้วมันง่ายมากๆสร้างแค่2สายงานแต่สามารถมีรายได้ในอนาคตวันละ 15,000 ได้คิดอย่างนี้จับมือกับคุณสมเกียรติวันนั้นออกจากห้องประชุมด้วยหัวใจที่พองโต ด้วยใจที่ตื่นเต้น ชุ่มฉ่ำยังบอกไม่ถูก ตัดสินใจกับธุรกิจตัวนั้น แต่ทำอย่างไรล่ะ เราไม่มีเงินซื้อสินค้าเข้าสู่ระบบ ดิฉันกับคุณสมเกียรติปรึกษาหารือกันคุณสมเกียรติบอกว่าไหนๆเป็นหนี้อยู่3 ล้านแล้ว วันนี้เราเริ่มต้นเพื่อการชีวิตใหม่ของเราเราเป็นเพิ่มอีก 40,000 บาทจะเป็นไรไป โชคดีค่ะ บุญของเราทั้งสองฟ้าคงเปิดทางให้เรา ก่อนหน้านี้ เราได้ยื่น คำขอไปกับพี่ชายเพื่อเอาเงินมาซ่อมหลังคาบ้าน ทุกท่านคะ หลังคาบ้านที่อยู่เมื่อ8 ปีที่แล้วมันรั่ว ฝนตกทีไรต้องหาหม้อหากาละมังหาภาชนะอะไรก็ได้มารองน้ำฝนเต็มบ้านไปหมด พี่ชายส่งเงินมาให้พอดี เราทั้งสองตัดสินใจแล้วว่าจะเอาเงิน 40,000 บาทนี้มาทำธุรกิจจอยแอนคอยวันนั้นตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ลงไป7 โก หลังจากนั้น เราจะไม่รอช้าด้วยภาระหนี้สิน ด้วยความเข็ดขยาดกับความจนเราไม่ช้าแม้แต่วินาทีเดียว ได้ไปชวนผู้คนได้ไปเปิดโอกาสไปเล่าเรื่องราวให้เพื่อนฝูงฟัง แต่1 ถึง 10 คนปฏิเสธเพราะเขาไม่เชื่อเขาไม่รู้ว่าสินค้ามันดีหรือเปล่า เขาไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะไอ้คนที่ไปพูดมันจน มันไม่มีศักดิ์ศรี เพราะฉะนั้น เราทั้งสองคนตัดสินใจสู้ใหม่เพราะความสำเร็จของเราวันนั้น ไม่ได้ฝากไว้ที่ความคิดของคน10 คนนั้นที่ปฏิเสธเราแต่มันอยู่ที่กำมือเรา เราทั้งสองคิดใหม่ คุณสมเกียรติบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปชวนเพื่อนที่เป็นหนี้เหมือนกันเพราะคนเหล่านั้นมันมีความต้องการเหมือนกับเราต้องการโอกาสเหมือนกัน และวันนั้นโชคดีมาก ดิฉันลิสต์รายชื่อเพื่อนที่เป็นหนี้หลักล้านได้ทั้งหมด5 คน แล้วตัดสินใจโทรศัพท์ไปบ้างไปหาบ้างภายใน5 วันดิฉันมีเพื่อนเข้ามาร่วมธุรกิจ5 คนด้วยกันปรบมือให้กับดิฉันหน่อย และทุกท่านคะ ตอนนี้5 คนนั้นประสบความสำเร็จนั่งอยู่ในฮอแห่งนี้ ช่วยปรบมือดังๆให้เขาหน่อยอยู่ในตำแหน่ง MVP รวยแล้วทั้ง5 คนค่ะ หลังจากนั้น เรามีคนมาทำงานร่วมกันเพิ่มขึ้น เราทำงานกันอย่างมุ่งมั่นกันอย่างทุ่มเท ในที่สุด 6 เดือนดิฉันสามารถขึ้นตำแหน่ง manager 8 เดือนไอ้บ้านที่คิดว่าจะซ่อมแต่หลังคาก็ได้บ้านหลังใหม่ภายใน10 เดือนของการทำธุรกิจ ที่เหลือปลดหนี้ ภายใน4 ปีของการทำธุรกิจดิฉันสามารถหลุดหนี้3 ล้านบาทค่ะ นี่คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของเราสองคน ตอนนั้นองค์กรเริ่มมากขึ้น เราเริ่มคิด จับทิศจับทางมีความรู้สึกว่าองค์กรเราโตขึ้น เราทำอย่างไร มันเกิดหลายหลายเรื่องขึ้นในภาคใต้ เรามีความรู้สึกว่าวันนั้น เราต้องลุกขึ้นมาสู้ด้วยตัวเองเราต้องคิดอะไรสักอย่างกับคนที่เดินตามหลังเรามาและจะพาเขาไปสู่ความสำเร็จได้ ดิฉันเริ่มตั้งหลักใหม่กับคุณสมเกียรติโดยการเริ่มเรียนรู้ พัฒนาองค์กรคุยกับเจ้าของบริษัทท่านดร.สมชายหัสลิหา ได้ให้แนวคิดข้อคิดดีๆได้แบ่งปันความรู้ให้กับเราดิฉันเริ่มที่จะศึกษาคนที่เขาประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นคุณติ๊กคุณเฟิร์สคุณปนังโชคคุณใหญ่ และจานทองเพชรหรือหลายหลายคนที่เขามีประสบการณ์เขามีจุดเด่นอย่างไรเราเริ่มเรียนรู้ตรงจุดนั้นแล้วนำมาพัฒนาเปิดโอกาสให้กับผู้คนเริ่มที่จะขยายตลาดต่อไปเรื่อยๆเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย เปลี่ยนผู้คนเติมความคาดหวังให้กับเขาได้ เริ่มที่จับมือกับผู้นำภายใต้องค์กรของดิฉันทุกคน จับมือกันทำงานมีความคิดอันเดียวกันร่วมกันพัฒนาทีมงานก็มีความสามารถมากขึ้น ตรงส่วนนี้ ส่งผลให้8 ปีกับ 4 เดือนของดิฉันเราสามารถประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่ง President ได้ในวันนี้ ทุกท่านคะ นี่คือ เรื่องราวแห่งความสำเร็จของเรา วันนี้อยากจะบอกทุกท่านว่า8 ปี 4 เดือนมันคุ้มเหลือเกินสำหรับชีวิตเราสองคน ท่านจะเห็นว่าวันนั้นดิฉันเจอวิกฤต แต่วันนี้มันกลับกลายเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของครอบครัวเรา วันนี้เราสามารถก้าวข้ามความยากลำบากมาได้ ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าไม่ได้มีแต่ความฝันไม่ได้มีแต่แรงบันดาลใจไม่ได้มีแต่ความอดทนแต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ดิฉันประสบความสำเร็จได้วันนี้คือเครื่องมือขอเสียงปรบมือให้กับบริษัท Joy and Coin ค่ะ วันนี้เรามีเครื่องมือที่ดี เครื่องมือที่พร้อม ดิฉันมีความภาคภูมิใจมาก ที่ได้เข้ามาทำธุรกิจ Joy and Coin ดิฉันรักบริษัท Joy and Coin เสมือนหนึ่งชีวิตจิตใจของครอบครัวเรา มันเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยม มันเป็นหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ทำให้เราง่ายต่อการสำเร็จ ทุกท่านคะ วันนี้ โอกาสมาถึงมือของทุกท่านแล้ว ท่านคงจะไม่ต่างอะไรกับดิฉันหลายหลายคนในห้องนี้ แต่วันนี้อยากให้ทุกท่านได้รับโอกาสและได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับเรา สิ่งที่เราได้รับจากที่นี่มันมากมาย เหนือกว่าคำว่าเงินเหนือกว่าคำว่าบ้านคำว่ารถ สิ่งที่ดิฉันขาดหายมาทั้งชีวิตวันนี้ดิฉันได้มันมาหมด ดิฉันได้อิสรภาพทั้งการเงินและเวลา ดิฉันอยากได้อะไรได้อยากซื้ออะไรซื้ออยากกินอะไรได้กินดิฉันอยากให้ทุกท่านในฮอแห่งนี้วันนี้ตัดสินใจท่านจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับเราสองคน ท่านเจอเครื่องมือที่สุดยอดเจอเครื่องมือที่ดีที่สุดแล้วโอกาสทางอาชีพความเป็นไปได้ของอาชีพที่มั่นคงรายได้ที่มั่นคง วันนี้ดิฉันได้ทุกอย่างพร้อมทั้งการท่องเที่ยว ได้ยืนอยู่บนจุดของการเป็นผู้ให้ มันมีความสุขมากๆทุกท่านคะ ตื่นเช้าขึ้นมา เปิดม่านหน้าต่างออกมองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังอย่างมีความสุขอย่างไร้ความกังวลใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัส ได้มาลิ้มรสแห่งความหอมหวาน ของคำว่าความสำเร็จจากธุรกิจเครือข่ายวันนี้ อยากเชิญชวนทุกท่านลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง สำหรับคนที่หาทางออกของชีวิตไม่เจออยากเปลี่ยนแปลงชีวิต วันนี้ดิฉันบอกให้ได้เลยว่า ท่านมีไฟท่านมีพลังท่านจะรอวันหน้าทำไม วันนี้ทุกท่านสามารถคิดแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ลองเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันพรุ่งนี้กับเครื่องมือที่สุดยอดเครื่องมือที่ดีที่สุดเครื่องมือที่เป็นไปได้คือบริษัท Joy and Coin ค่ะ ทุกท่านคะ ดิฉันทำได้ ท่านก็ต้องทำได้ ไม่มีเครื่องมืออันไหนที่เหมาะสำหรับคนไทยที่เป็นหัวใจนักสู้ในห้องนี้ทั้งหลาย อย่าไปย่อท้อกับชีวิต อย่าไปจมปลักกับปัญหา วันนี้ท่านโชคดีกว่าคนหลายล้านคนที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ ท่านมีโอกาสมาอยู่ตรงหน้าของท่านแล้วไม่เหมือนกับดิฉันวันนั้นที่วิ่งเข้าไปหาโอกาส คำว่าโอกาสบางครั้งมันมาแล้วท่านปล่อยให้มันไหลผ่านเลยไป ท่านกลับมาเสียใจทีหลัง บางครั้งโอกาสดีๆของชีวิตใครบางคนมันมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วมันก็ไม่ผ่านมาอีกเลย วันนี้โอกาสอันยิ่งใหญ่ชีวิตของทุกท่านอยู่ตรงหน้าท่านแล้วขอให้ทุกท่านคิดใหม่ทำใหม่เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นกับผลตอบแทนที่คุ้มค่ากว่า เริ่มต้นกับอนาคตที่ดีกว่าเริ่มต้นเพื่อคนข้างหลัง วันนี้ขอให้ทุกท่านตัดสินใจ ถ้าหากว่าถามดิฉันว่าอะไรล่ะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกท่านเป็นคนรวยได้หลุดพ้นได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับเราได้ดิฉันมีคำตอบให้ทุกท่านเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นคือธุรกิจ Joy and Coin สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณณัชชุดาและจ่าสิบเอกสมเกียรติสิริชาววัฒน์นะคะ
ครบทุกรสชาติ
ค่ะ
สุขเศร้า เหงาและก็พลังนะฮะทุกรสชาติได้เห็นในหนึ่งชีวิตแต่นี่คือชีวิตจริงของคนจริงๆที่ได้ผ่านชีวิตมาอย่างเข้มข้นเวลาสำคัญที่บุคคลสำคัญของเราผู้สร้างสรรค์ให้เกิดความมหัศจรรย์และวันแห่งความสำเร็จเช่นนี้ได้ขอ